สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง Wee R Channel ครับผม หลังจากบ่ได้ถ่ายโดนครับ ก็ช่วงนี้ก็หากินหายากครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ด ผู้ที่มักตกปลานะครับ เฮ็ดสิ่งนี้ครับผม นี่ครับ เฮ็ดตะกร้อตกปลาไว้ใช้เองครับผม นี่เขาเอิ้นตะกร้อตายนะครับ นี่ครับ เฮ็ดจากหยังครับ มาเบิ่งเด้อครับ นี่ครับ จากลวดเส้นนี้ครับ นี่ครับ ลวดเส้นนี้ผมใช้ลวดเติมของสเตนเลสนะครับ เขาเอิ้นลวดเติม ชื่อมันนะครับ ลวดเติมเลสครับ นี่แหละครับ เวลานั้นมันก็จั่งบ่ขึ้นสนิมครับ หรือผู้ใดมักแบบลวดธรรมดาในร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้ครับ ที่มันก็บ่แข็งแรงแล้วก็บ่อ่อนแรงครับ มาเฮ็ดครับ ตัวนี้ 4 เซนครึ่งนะครับ ตะกร้อความยาว 4 เซนครึ่งนี่ครับ นี่ครับ 4 เซนครึ่งครับ นี่แหละครับ ตะกร้อ 4 เซนครึ่ง มาเบิ่งวิธีเฮ็ดไปพร้อมกันเลยครับผม เฮ็ดง่ายๆครับ ก็ไปซื้อเขามันก็หน่วยหนึ่งก็ คันเว้านำ คันผู้อยู่ไกลนะครับ ร้านค้าของร้านวัสดุก่อสร้าง ลางเทื่อก็ซื้อมา ลางเทื่อมันก็ขาด เราก็ซื้ออันนี้มาเฮ็ดเองก็ได้ครับ ลวดม้วนลางเทื่อม้วน ลวดม้วนหนึ่งก็20 บาทก็ใช้ได้หลายหน่วยครับ นี่ครับผม เราได้มา นี่วิธีการมันเริ่มต้นนะครับนี่ เอาลวดมาตัด 40 เซนนะครับนี่ 40 เซน เอามาปั๊บ แล้วเราก็มาพับตัวนี้ นี่ครับ พับให้มันเป็นลักษณะนี้ ประมาณ มุมนี้พับประมาณ 4 เซนนะครับ นี่ วัสดุอุปกรณ์เรานี่มีคีมปลายตัด คีมปลายแหลมครับผม นี่แหละครับ ไม้บรรทัดครับ แต่สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้เลยครับนี่ครับ พี่น้องว่าหยังครับ แพะท่อเหล็กครับ ผู้ใดบ่มีท่อเหล็กก็เอาท่อ PVC ท่ออลูมิเนียมก็ได้ครับ <coughs> เพื่อที่จะเอามาม้วน เฮ็ดเป็นตัวเกลียวตัวนี้ของมันครับผม นี่ครับ ตัวเกลียวนะครับ แล้วเราก็จะมาบากร่องตัวนี้สำหรับใส่ร่องลวดได้ครับผม นี่แหละครับ ร่องลวด เอามาเริ่มวิธีการเฮ็ดกันเลยครับผม เริ่มมาปั๊บ ก็วัดเลยครับ 4 เซนนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่แหละครับ 4 เซน พับเข้ามาครับ พับให้ได้แนวนี้ครับ พอพับให้ได้แนวนี้ปั๊บ นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ครับ พับมาปั๊บ แล้วพับทางด้านสั้นเข้ามาครับผม นี่ครับ ให้เป็นลักษณะนี้ พอเป็นลักษณะนี้แล้ว ใส่คีมปลายตัดนี่ครับ จับจุดนี้ครับ แล้วก็หมุนเลยครับทีนี้ ใช้มือเราหมุนเลยครับ ครับ หมุนให้มันเป็นเกลียวลักษณะนี้ครับ แล้วก็จับ ใส่คีมตัวนี้จับ มันสั้นแล้วมันแข็งแล้วครับ ใส่ปลายแหลม หมุนเกลียวแนวนี้ครับผม เราตกแต่งให้มันสวยงามครับ ถ้าผู้บ่มักงามเอาแล้วก็แล้วนะครับผม แต่ว่าคันได้เฮ็ดแล้วก็อยากเฮ็ดให้มันงามครับ นี่ครับ ตกแต่งไล่เกลียวมันครับผม นี่ครับ ให้มันได้ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ให้มันได้ลักษณะนี้เลยครับ พอเรียบร้อยแล้ว ปรับให้มัน ตรงๆกันครับ ให้มันงามมันล่ะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็วัดจากจุดนี้นี่ครับ นี่ครับ จากนี้มาหาจุดที่เราจะพับนี่4เซนครับ จากนี้มานี่นะครับ4เซนจากจุดนี้มาจุดนี้ จากจุดนี้มาจุดนี้ครับ4เซนครับผม เวลาพับก็พับให้มันตรงกันครับ หรือแล้วแต่มักแต่สำหรับผมนี่ผมพับให้มันตรงครับมันจะงามครับผม เนี่ย พับเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับผม แล้วก็ม้วนครับ นี่ครับม้วนเป็นแนวนี้เป็นลักษณะนี้ แล้วทีนี้ก็จับตัวนี้ครับ แล้วก็หมุนเอามือหมุนครับ ได้จักรอบหนึ่งครับ แล้วก็ เอาปลายแหลม เหน็บเข้าไปครับ นี่ครับ เห็นได้ลักษณะนี้ครับ แบบคือจั่งเป็นเกลียวมัดนี่แหละครับ พันกันไว้ครับ บาดนี้ ถึงตัวนี้ เห็นบ่ครับที่ผม เฮ็ดเป็นร่องบากไว้เพื่อหยังครับ นี่ครับ เอาตัวนี้สวมเข้าไปครับ สวมเข้าไปในนี้ นี่ครับ สวมมาปั๊บ นี่ครับ มันก็สิมาล็อกนี่พอดีครับ นี่ ปั๊บ มันก็หมุนเกลียวครับ หมุนไปเลยครับ นี่ครับ นี่เห็นเป็นลักษณะนี้ครับผม ตอนนี้งามบ่งามอย่ามันครับ ก็ช่างมันครับ เราดึงออกบัดนี้ นี่ พอดึงออกมาแล้วสิเป็นลักษณะนี้ครับ บัดนี้เราก็มายืด ยืดออก <coughs> ยืดออกเสร็จ นี่มันสิเป็นลักษณะนี้ครับ เราก็เอาคีมตัวนี้มาแต่งครับ ตกแต่งครับ ให้เกลียวมันอยู่ระหว่างกลางนี่ครับ ให้มันไล่เกลียวเป็นลักษณะแบบว่า ม้วนก้นหอยนะครับ นี่ลักษณะก้นหอยนี่ครับ นี่ลักษณะนี้ครับ ที่แรกมันก็เป็นจั่งซี้อยู่นะครับ มันยังบ่ทันได้เป็นก้นหอยครับ บัดพอปลายตัวนี้ครับ เราก็ดึงมาครับบัดนี้ ปั๊บ เราก็มาพับเลยครับ เฮ็ดลักษณะเดียวกันครับกับข้างบน แต่ว่าเราม้วนเกลียวเข้ามาครับ นี่ ม้วนเกลียวลักษณะนี้ครับ เห็นบ่ครับ ม้วนเกลียวลักษณะนี้นะครับ แล้วก็บิดปลายนี่ หยิบปลายตัวนี้ครับ บีบให้แน่นเลยครับ เราเฮ็ดลักษณะนี้เป็นให้มันเป็นก้นหอยคือกันนะครับ แต่งให้มันงามๆครับผม นี่ครับ เดี๋ยวแต่งอีกนิดหนึ่งครับ ให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางมันจะงามครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ เป็นจั่งใดครับ เบิ่งคือง่ายบ่ครับ นี่ครับผม คันเฮ็ดทีแรกมันก็เป็นยากยากอยู่ครับ แต่ว่าถ้าได้เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นคราวเดียวครับ แป๊บเดียวครับ แต่ละอันครับ นี่ล่ะครับ เขาเอิ้นว่าตะกร้อตาย สิอันน้อยอันใหญ่ก็เฮ็ดลักษณะเดียวกันครับ ลวดเส้นเดียว แต่ว่าเราเพิ่มขนาดความยาวเอาครับ คันอยากเราได้ใหญ่กว่านี้ครับผม หรืออยากได้ถี่กว่านี้เราก็เพิ่มความยาวเอาของลวดเอาครับ มาขดเกี่ยวเอาครับผม นี่ล่ะครับ อ้าว จั่งใดก็พี่น้อง คันคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลก์กดติดตามกดแชร์ให้แหน่เด้อครับ สำหรับทีมงานนักตกปลาของเรา แบบสายแบบอยากเฮ็ดเองนะครับผม แบบ handmade ครับ นี่เขาเอิ้นลวดเติมเลสแบบสวยงามครับ บ่เป็นสนิมครับ คันมักแบบง่ายๆก็ลวดขาวอยู่ร้านวัสดุก่อสร้างก็มีคือกันครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งแบบอันนั้นนะครับนี่ นี่ครับ ผมเฮ็ดไว้หลายอยู่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ สวยงาม นี่แหละครับ ที่เฮ็ดออกมาแล้วครับผม นี่แหละครับ ซูมเห็นชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่แฮนด์เมดของแท้นะครับนี่ครับ ขั้นตอนก็แบบเมื่อตะกี้นะครับ หมุนตีเกลียว มันนี่ ความใหญ่มันก็สิท่อกันเบิดครับผม ความยาวก็จะท่อกันเลยครับ บ่แม่นถอดพิมพ์พู้นล่ะครับผม แรกๆมันก็บ่ชำนาญก็ค่อยเฮ็ดไปครับ ทางเวลาเรานั่งตกปลานี่ ถ้าปลากินเราก็เอาไปนั่งดัดเล่นก็ได้ครับผม พอได้ฝึกสมาธิ ฝึกนั่นนำแหน่ครับ นี่ครับ สวยๆครับ นี่นะครับ สวยบ่ครับ คลิปนี้คันคิดว่ามันเป็นประโยชน์ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ สำหรับทีมงานนักตกปลาของเรา ส่วนไผที่ต้องการที่อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเฮ็ดถ่าน ก็สอบถามเข้ามาได้คือเก่าล่ะครับ ในโพสต์ ใต้โพสต์ หรือใต้ในคอมเมนต์ก็ได้ครับผม ในคอมเมนต์ที่ผมเฮ็ดถ่านนะครับ ส่วนในตัวนี้ ไผอยากทราบข้อมูลหยังใดก็ถามได้ครับ บ่มีปัญหาครับผม เดี๋ยวผมพาเฮ็ดอีกก็ได้ครับ คันผู้ใดบ่เข้าใจครับผม โอเคครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ ให้กดแชร์แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ